เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาทำเครื่องดื่มอัญชันมะนาวค่ะ มาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจะมาเริ่มทำน้ำอัญชันมะนาวนะคะ มาฟังประโยชน์ดีๆจากดอกอัญชัน 10 ข้อกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันอาการตาฝ้าฟางด้วยนะคะ ข้อ 2 ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ข้อ 3 ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ข้อ 4 ขับปัสสาวะและเป็นยาระบายอ่อนๆ ข้อ 5 มีสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อ 6 ชะลอริ้วรอย และช่วยดูแลผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับ ข้อ 7 ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดค่ะ ข้อ 8 บำรุงผมให้เงางามดกดำ ข้อ 9 ช่วยสลายลิ่มเลือด ข้อ 10 ช่วยให้ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดอกอัญชันมีประโยชน์เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะไปชมส่วนผสมและวิธีการทำน้ำอัญชันมะนาวกันค่ะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะ ตุกใช้ส่วนผสมคือ ใช้น้ำเปล่า 1,500 กรัม ดอกอัญชันแห้ง 1 ถ้วย น้ำมะนาว 1 ถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้งมาใส่ทีหลังนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำดอกอัญชันแห้งมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือด และหรี่ไฟเบาๆ ค่อยใส่ดอกอัญชันแห้งลงไปต้มอีกประมาณ 5-10 นาทีค่ะ หลังจากที่ต้มน้ำดอกอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทน้ำกรองเอาดอกอัญชันออกค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ และคนให้ทั่วนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ รอให้น้ำอัญชันเย็นลงประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วก็แบ่งใส่เหยือกเล็กนะคะ แล้วมาเตรียมปรุงรสชาติกันค่ะ น้ำอัญชันจะออกสีฟ้าๆนะคะ พอใส่น้ำมะนาวลงไปจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ ใส่น้ำมะนาวไป 2 ช้อนโต๊ะ สามารถใส่เพิ่มตามชอบได้เลยค่ะ น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยนะคะ ใส่น้ำผึ้งค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเทใส่แก้วน้ำแข็งดื่มเย็นๆชื่นใจกันเลยค่ะ น้ำอัญชันนะคะ แก้วตรงกลางคือน้ำอัญชันต้มยังไม่ได้ใส่มะนาวค่ะ ตุ๊กจะมาเปรียบเทียบให้เห็นสีกันชัดๆเลยค่ะ ปกติน้ำอัญชันต้มเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ หลังจากใส่น้ำมะนาวแล้วก็จะเปลี่ยนสีทันทีเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตสีดูนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำมะนาวลงไปก็เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงค่ะ น้ำอัญชันมะนาวพร้อมเสิร์ฟเย็นๆชื่นใจกันเลยค่ะ ตุ๊กดื่มแล้วนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆ เย็นชื่นใจเลยค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ